เทศบาลตำบลห้วยยอด ร่วมกับวัดห้วยยอด และภาคีเครือข่ายชุมชนห้วยยอด ขอเชิญผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ร่วมกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ งานรื่นเริงเถลิงศกมหาสงกรานต์ 118 ปี วัดห้วยยอด ภายใต้คอนเซ็ปต์สายน้ำแห่งกรุณา วันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา ณ วัดห้วยยอด ผู้สูงอายุลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 10 เมษายน 2566 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ วัดห้วยยอด สอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานวัดห้วยยอด 0924879227 อย่าลืม มาร่วมสืบสานสงกรานต์วิถีไทย สืบสานวัฒนธรรมไทยให้ยั่งยืน กับสงกรานต์ปีนี้ที่วัดห้วยยอด